ซีรีส์ Skibidi Toilet น่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักอะนะ เพราะว่ามันดังมาก ดังชิบหาย แล้วถ้าใครไม่รู้คือมึงไปอยู่ไหนมา มึงไปหลงยุคอยู่หรือเปล่า อ่าถ้ามึงไม่รู้จริงๆอ่ะเดี๋ยวกูขึ้นรูปให้ เฮ้ยเดี๋ยวพวกนึงกูดีดไม่ดัด อ่าขึ้นรูปแล้ว อ่า ไอตัวที่มันลอยอย่างเงี้ย หนีบแม่มึงอะแล้วมันก็ถูกสร้างเป็นมีมด้วยนะ เดี๋ยวกูยกตัวอย่างเลยมีมเพียเนี่ย
Yes, yes, skibidi dum dop dop.
โอเค เรามาเข้าถึงประเด็นหลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่า ห้าข้อดีของซีรีส์ Skibidi Toilet อืม นี่จะเป็นมันสมองที่กูคิดมาได้นะ คือความคิดเห็นกู แล้วอย่ามาด่ากูนะว่า กูไม่ได้ดู กูดูอยู่ โอเคนะครับ ผมดูอยู่นะ ข้อที่หนึ่งคือเนื้อเรื่อง เขาคิดยังไงวะ คุณดาฟักบูมเนี่ยเขาเอาโถส้วม กับหัวกล้องวงจรปิดมาสู้กัน เป็นอะไรที่ genius แน่นอนอะความคิดโคตรสร้างสรรค์เลยอะคุณดาฟักบูมเนี่ยกูยกนิ้วให้เลย เรื่องที่สองการออกแบบตัวละคร การออกแบบตัวละครนี่ทำให้ผมประทับใจคุณดาฟักบูมมากเลยอะโดยเฉพาะ G-Man และพวกไททันทั้งทั้งหนึ่ง Titan Cameraman สอง Titan Speakerman สาม Titan ที วี Man เออ นั่นแหละสามตัวหรือเปล่าวะ หรือว่ามีมากกว่านั้นก็ไม่รู้กันจำไม่ได้แล้วนะ ก็ผมชอบไอ้พวกนี้มากเลยมันเท่ดีครับ โดยเฉพาะ Titan Cameraman ข้อที่สามมีหน้ารอ หน้ารอจะโผล่มาในตอนที่ Skibidi Toilet ตอนที่เจ็ดสิบ part หนึ่งอะนะ จะโผล่มาในเวลาที่ก็สั้นๆอะนะ ข้อที่สี่คือมันจะจบตอนไหน คือมันจะมีประมาณเจ็ดสิบกว่าตอนเอ้ยเจ็ดสิบเท่าไหร่วะ เดี๋ยวกูขึ้นรูปให้เป็นหนึ่งกูจำไม่ได้ละ โอเค น่าจะมีประมาณเจ็ดสิบกว่าตอนอ่ะผมมันทำให้ผมอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยซีรีส์นี้มันจะจบตอนไหนวะมันทำให้ผมอยากรู้จริงๆนะเว้ยเอาไอ้เหี้ยเสียงรถมันจะทำให้ผมอยากผมอยากรู้ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยซีรีส์นี้มันจะจบตอนไหนวะไอ้เหี้ยแล้วถ้ามันจบมันจะจบแบบไหนนี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะ พวก Toilet จะชนะหรือพวกต่อต้านจะชนะกันนะ พวกต่อต้านผมก็หมายถึงไอ้พวก Cameraman นี่แหละกูกูอยากรู้จริงๆนี่แหละข้อดีที่กูชอบ มันจะจบแบบไหน นี่ก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะข้อที่ห้าข้อที่ห้าคือ ผมจะเอาคำถามที่มันตรงตัวและทุกคนน่าจะชอบนะคำถามก็คือคือกูไม่บอกไอ้เหี้ย